ถ้าจะหาคีย์บอร์ดที่ทนทานสักอันที่มีลูกเล่นหลากหลายแถมยังกันน้ำกันฝุ่น วันนี้ผมมีตัวหนึ่งมาแนะนำครับ นั่นคือ Logitech G สอง หนึ่ง สาม อาร์ จี บี Gaming Keyboard ตัวนี้นะครับผมมาพร้อมกับลูกเล่นที่หลากหลาย และก็ดีไซน์ที่สวยงามนะครับ ต้องบอกว่าดีไซน์นะผมมาพร้อมกับที่วางพักมือนะครับผมที่ติดมาแล้วก็แกะออกไม่ได้นะครับ และข้างหลังยังสามารถปรับระดับนะครับ เพื่อให้เราสามารถใช้งานได้อย่างสะดวกสบาย และที่สำคัญนะครับผมนี่ส่วนตัวเลยนะครับผมผมเป็นคนที่ชอบคีย์บอร์ดแนว gaming มากๆ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมไม่ค่อย feeling ก็คือเรื่องของการมีเสียงกดนะครับต้องบอกว่า Logitech G สอง หนึ่ง สาม ตัวนี้นะครับ เป็นตัวที่เขาออกแบบมาให้ปุ่มกดเนี่ยมีเสียงไม่ดังนะครับ โดยใช้เทคโนโลยีที่ชื่อว่า Mesh Dome นะครับผมซึ่งเป็นเทคโนโลยีเฉพาะของ Logitech เลยนะครับ โดยเทคโนโลยี Mesh Dome เนี่ยผมจะทำให้ปุ่มกดเนี่ยไร้เสียงรบกวนนะครับ เดี๋ยวจะลองให้ฟังเสียงดูสักนิดหนึ่งนะครับ ก็ต้องบอกนะครับว่ามันไม่ได้แบบเงียบไปเลยซะทีเดียว ก็มีเสียงอยู่ในจังหวะที่เราลงแรงไปแรงๆ อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะผม แล้วก็จังหวะการสัมผัสพื้นผิวหรือว่าปุ่มกดเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นความแบบลื่นๆลีนๆรู้สึกว่าเออจับแล้วมัน มีความแบบว่าสบายมือหรือว่าแบบเข้ามือมากๆเลยนะครับ ส่วนที่โดดเด่นของคีย์บอร์ดตัวนี้นะผมต้องบอกเลยนะครับว่าคือการที่คีย์บอร์ดตัวนี้เนี่ยได้มีการออกแบบหน้าตาให้มันโดดเด่นขึ้นมาโดยการที่แยกเสียงปุ่มการควบคุม media ต่างๆเนี่ยออกมาไว้เป็นที่หนึ่งเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปุ่มหยุดเพลงเล่นเพลงนะครับผมปุ่มเปิดเสียงปิดเสียงต่างๆนะครับหรือว่าเปลี่ยนเพลงเปลี่ยนระดับเสียงนะครับ ต้องบอกว่าตัวนี้นะจะช่วยให้เราเนี่ยสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นมากๆเลยนะครับ เพราะบางครั้งบอกเลยนะผมว่าเวลาถ้าเราเจอปุ่มที่เป็นฟังก์ชันควบคุม media เนี่ยไปรวมอยู่กับตัว F ต่างๆเนี่ยบางทีมันต้องกดปุ่มคีย์ลัดต่างๆ ก็ยากลำบากการที่แยกออกมาเนี่ยก็ถือว่าถูกใจผมเลยนะครับผมก็คือผมเป็นสายที่ชอบฟังเพลงมากๆแล้วก็การที่แยกปุ่มให้ควบคุมอย่างเงี้ยก็คือแบบสะดวกสบายมากๆเลยนะครับและตัวนี้นะผมยังมาพร้อมกับคุณสมบัติที่กันน้ำได้ด้วยนะครับแต่ว่าต้องบอกก่อนนะผมว่าไม่ได้ให้แบบว่าเอาน้ำทั้งถังมาราดเลยก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับแต่อาจจะเป็นในเรื่องของน้ำหกเล็กน้อยนะผมอย่างที่เขาระบุหรือว่าบอกมานะผมว่าน้ำที่หกเนี่ยต้องไม่เกินหกสิบมิลลิลิตรนะครับผมหรือว่ามันรับได้ประมาณหกสิบมิลลิลิตรนะครับถ้าใครนึกไม่ออกนะผมว่าเยอะมากแค่ไหนเนี่ยผมก็หารูปมาให้แล้วนะครับผมก็นี่จะเป็นปริมาณที่ทุกคนอาจจะมองออกนะผมว่ามันต้องใช้ประมาณนี้หรือว่ามันต้องหกประมาณนี้นะครับผมมันถึงจะพอดีก็คือหกสิบมิลลิลิตรก็ก็ น่าจะเท่ากับโค้ด ไอ ที่หามาประมาณนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าก็หกได้เยอะพอสมควรนะครับผม ถ้าในความเป็นจริงเราคงไม่ทำหกขนาดนั้นนะครับ และมาถึงจุดที่เป็นไฮไลท์ที่สำคัญนะผมต้องบอกว่าผมเนี่ยตัดสินใจซื้อคีย์บอร์ดตัวนี้เนี่ยเพราะว่าฟังก์ชันนี้โดยเฉพาะเลยนะครับผม ฟังก์ชันที่ผมชอบที่สุดนะผมในคีย์บอร์ดตัวนี้หรือว่าในคีย์บอร์ดของ Logitech เนี่ยก็คือเรื่องของการมี Light Sync อาร์ จี บี นะครับ โดยเรานะผมจะสามารถปรับแต่งสีไฟตรงคีย์บอร์ดได้ตามใจชอบเราเลยนะครับ โดยตัว จี สองหนึ่งสาม ตัวนี้นะครับจะมีโซนแสง ห้า โซน แต่ละโซนเราจะสามารถปรับสีได้สูงสุดถึง สิบหกจุดแปด ล้านสีนะครับ โดยเราสามารถปรับได้ผ่านโปรแกรมที่มีชื่อว่า Logitech G Hub นะครับ โดยหลักๆเนี่ยจะมีการปรับสีไฟการเคลื่อนไหวของไฟบนแป้นพิมพ์นะครับว่าอยากให้มันเคลื่อนไหวแบบไหน แบบคลื่น แบบหายใจ หรือการที่มันค่อยๆ fade ขึ้น fade ลงนะครับ หรือว่าการแบบ circle วงกลมอะไรต่างๆนะครับ เราสามารถปรับระดับความเร็วของการเคลื่อนไหวได้ด้วยนะครับ อาจจะอยากให้มันเคลื่อนไหวหรือว่ากระพริบเร็วกระพริบช้าก็สามารถปรับได้ตามใจเราเลยนะครับ หรือแม้แต่เรื่องของการปรับสีต่างๆนะผมก็สามารถปรับได้ตามใจเราเลยนะครับ และส่วนที่ผมชอบที่สุดนะครับผมก็คือการที่คีย์บอร์ดตัวนี้เนี่ยจะมีการ sync กับเสียงในคอมพิวเตอร์ของเราแล้วก็แสดงแสงออกมานะครับ ซึ่งมันจะเป็นโหมดที่เราสามารถตั้งค่าสีนะครับผมเป็นสี background กับสีที่มันจะกระพริบนะผมโดยที่พอเราเปิดโหมดนี้เนี่ยเราจะเปิดเพลงหรือว่าเปิดเสียงอะไรต่างๆคลิปวิดีโอต่างๆจากคอมเนี่ยคีย์บอร์ดก็จะกระพริบตามเสียงที่เราเปิดได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะลองให้ดูเต็มๆกันอีกครั้งนะผมว่ามันเป็นไปตามเสียงยังไงบ้างนะครับ ต้องบอกว่าตัว Logitech ตัวนี้นะครับผมถูกใจผมมากๆเลยนะครับ แต่ก็มีข้อสังเกตนิดนึงนะครับผมแต่ก็อาจจะไม่ได้เป็นข้อเสียเลยซะทีเดียวนะครับผมในเรื่องของอ่ะอาจจะมีน้ำหนักนิดนึงนะครับผมสำหรับสำหรับใครที่อาจจะเป็นคุณผู้หญิงหรือว่าคนที่มีการเคลื่อนย้ายบ่อยๆเนี่ยเพราะว่าน้ำหนักมันอยู่ที่หนึ่งกิโลเนาะก็อาจจะแบบว่าถ้าพกกับโน้ตบุ๊กไปอะไรเงี้ยไปเล่นเกมอะไรมันก็อาจจะหนักมากขึ้นนะครับผมหรือว่าในเรื่องของขนาดของมันนะผมในที่มันมีที่พักมือมาด้วยเนี่ยแล้วมันก็จะทำให้บางทีพื้นที่หน้าโต๊ะของเราเนี่ยมันไม่กว้างพอนะครับผมมันก็อาจจะทำให้ไม่มีพื้นที่ที่จะมากพอที่เราจะวางคีย์บอร์ดตัวใหญ่แบบนี้เข้าไปอีกตัวหนึ่งนะผมโดยเฉพาะถ้าเราต่อกับโน้ตบุ๊กเนี่ยมันก็อาจจะมีพื้นที่น้อยลงนะครับแต่จริงๆเรื่องเหล่านี้ก็อาจจะไม่ได้เป็นปัญหาไปเลยซะทีเดียวนะผมก็อาจจะแล้วแต่กรณีไปนะผมสำหรับบางคนก็อาจจะไม่รู้สึกว่ามันเป็นปัญหาเลยก็ได้นะครับและพูดถึงสเปคพูดถึงฟังก์ชันต่างๆไปหมดแล้วนะผมเรามาดูราคากันบ้างดีกว่านะครับโดยราคาตัวนี้นะผมอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับก็ต้องบอกว่า Logitech ก็คือลงทุนครั้งเดียวแต่ว่าใช้ได้ระยะยาวใช้ได้นานเลยนะครับใครสนใจเนี่ยสามารถสั่งซื้อที่ลิงก์ด้านล่างได้นะผมก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนการทำคอนเทนต์ในช่องนี้ด้วยนะครับและสำหรับใครนะผมที่มีข้อสังเกตของคีย์บอร์ดตัวนี้อีกนะครับผมสามารถคอมเมนต์ข้างล่างไว้ได้เลยนะครับผมผมจะมาอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับแล้วก็ถ้าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้นะผมมารีวิวของแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยผมจะมารีวิวบ่อยๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ